สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้ครูจะมาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่าง Entity ทั้ง สาม ลักษณะ แล้วก็การกำหนด Attribute ให้กับแต่ละ Entity นะคะ เรามาเริ่มที่ความสัมพันธ์ที่ หนึ่ง ก็คือความสัมพันธ์แบบ one to one relationship นะคะ one to one relationship นี้ก็คือความสัมพันธ์แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เรามายกตัวอย่างที่ Entity แรกก็คือ Entity อาจารย์ Entity อาจารย์นะคะ Entity อาจารย์กับ Entity แผนกวิชา เชื่อมกันโดยใช้สัญลักษณ์ Relationship นะคะ อาจารย์กับแผนกวิชา เชื่อมกันโดยใช้ข้อความว่าบริหาร เป็นความสัมพันธ์แบบ one to one to one อธิบายได้ว่า อาจารย์ เป็นหัวหน้าได้แผนกละหนึ่งคน หรือเป็นหัวหน้าบริหาร ได้แผนกละหนึ่งคน และแผนกวิชา จะมี อาจารย์ เป็นหัวหน้า ได้เพียง หนึ่งคน นะคะ อ่ะ ต่อมาเราก็จะมากำหนด attribute ให้กับเขานะคะ attribute ของ entity และก็คือ entity อาจารย์ entity อาจารย์ attribute ตัวแรกก็ต้องเป็นรหัสอาจารย์ค่ะ รหัสอาจารย์ เป็น ฟืบ สัญลักษณ์อาจจะเบี้ยวนิดนึงนะลูกนะ เป็น primary key ขีดหนึ่งเส้นใต้ นะคะ เส้น มีรหัสอาจารย์แล้วก็มีชื่ออาจารย์ค่ะ ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลนะคะ และที่แผนก attribute ตัวแรกก็จะต้องเป็นรหัสแผนกค่ะ รหัสแผนกวิชา เป็น primary key รหัสแผนก ชื่อแผนก จากภาพนี้อธิบายได้ว่า อาจารย์ สามารถเป็นหัวหน้าบริหารได้แผนกละหนึ่งคน และแผนกวิชาแต่ละแผนกเนี่ยจะมีอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าได้เพียงแค่ แผนกละหนึ่งคนเช่นเดียวกันนะคะ จากรูปนี้ attribute ที่เป็น primary key ก็คือ รหัสอาจารย์ primary key เราจะใช้ความสัมพันธ์สัญลักษณ์ก็คือหนึ่งเส้น นะคะ ส่วนแผนกวิชา ก็มีรหัสแผนกวิชาเป็น primary key หนึ่งเส้น นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อความสัมพันธ์ที่สอง ความสัมพันธ์ที่สองก็คือ one to many ความสัมพันธ์ที่สองนะคะคือ one to many หนึ่งต่อ m หรือ one to many relationship นะคะ ค่ะ เรามาเริ่ม ความสัมพันธ์ที่สองก็คือ one to many อาจารย์ entity อาจารย์นะคะ กับ entity นักศึกษา เชื่อมกันโดยใช้สัญลักษณ์ relationship นะคะ ขอวาดแบบไม่ใช้ไม้บรรทัดนะ อ่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ one to many one to many ยังไงล่ะ เป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษา อธิบายได้ว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้นักศึกษาได้หลายคน นะคะ และนักศึกษาแต่ละคนก็จะมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาได้เพียงแค่ห้องละหนึ่งคนนะคะ หรือนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยจะนักศึกษาแต่ละคนจะมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาได้เพียงแค่คนเดียว นะ อ่า attribute ตัวแรกของ entity อาจารย์ก็คือรหัสอาจารย์ค่ะ รหัสอาจารย์อุ้ย รหัสอาจารย์ ชื่ออาจารย์ ชื่อนามสกุล นะคะ ใส่สัญลักษณ์ให้มัน ใส่สัญลักษณ์ให้มัน ขีดเส้นใต้ไอขีดลงมา เนาะ อาจารย์เป็น primary key ก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น นะคะ ต่อไปที่ entity นักศึกษา attribute ตัวแรกคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย รหัสนักศึกษานั่นเอง ใครตอบในใจแสดงว่าดีมาก นึกถึง นึกออก นึกภาพตามทันนะคะ รหัสนักศึกษาค่ะ ชื่อนามสกุลนักศึกษา รหัสนักศึกษาใส่สัญลักษณ์วงรี ชื่อนามสกุลใส่สัญลักษณ์วงรี ขีดลงมา เส้นตรงนี้จะไม่มีลูกศรนะคะ จำไว้นะลูกว่าจะไม่มีลูกศรบางคนทำการบ้านมา ทำงานมอบหมายส่งมามีลูกศรด้วย primary key ขีดหนึ่งเส้นใต้ จากภาพนี้อธิบายอีกรอบนะคะ อาจารย์จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้กับนักศึกษาได้หลายคน และนักศึกษาแต่ละคนจะมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น นะคะ เราจะไม่เขียนคำอธิบายแล้วนะ แต่ว่านักศึกษาทำนักศึกษาจะต้องเขียนคำอธิบายใต้ภาพด้วย เนาะ อ่ะเรามาวิเคราะห์ต่อ ที่ entity อาจารย์ มี primary key คือ รหัสอาจารย์ค่ะ ขีดหนึ่งเส้นใต้ นักศึกษา ก็มีรหัสนักศึกษาเป็น primary key ขีดหนึ่งเส้นใต้ นะคะ ทีนี้เราจะ นำมาเชื่อม foreign key ล่ะ เราจะต้องนำข้อมูลฝั่ง one ข้อมูลฝั่ง one ก็คือรหัสอาจารย์ไปไว้ที่ฝั่งนักศึกษา นำฝั่ง one ไปไว้ที่ฝั่ง many อ่ะ เราก็ยกรหัสอาจารย์ มาไว้ที่ฝั่งของนักศึกษาเลย นำรหัสอาจารย์ มาไว้ที่ฝั่งนักศึกษา ใส่สัญลักษณ์ ขีดหนึ่งขีดโยงมา รหัสอาจารย์จากเดิมอยู่ฝั่งนี้เป็น primary key primary key เราขีดหนึ่งเส้นใต้นะคะ พอย้ายมาอยู่ที่อีกหนึ่ง entity เขาจะต้องมีขีดเพิ่ม ก็คือสองขีด สองขีดในที่นี้เขามีหน้าที่เป็น foreign key นะคะ จากเดิมเป็นหัวหน้า จากที่ครูพูดอยู่บ่อยๆ จากเดิมมันเป็นหัวหน้าที่ตัวมันเอง มันมีหน้าที่เป็นแค่หนึ่งขีด ก็คือ primary key พอเขาไปทำหน้าที่ที่อื่น เขาไปอยู่กับ entity นักศึกษา เขาเป็นคีย์นอก คีย์นอกของเขาจะมีค่าสัญลักษณ์ก็คือสองขีด คือ foreign key นั่นเอง จากเดิมเป็นหัวหน้าของตัวมันเอง หน้าที่เดียว พอย้ายไปที่ entity อื่น ไปอยู่กับคนอื่น มีหน้าที่เพิ่มเป็นสองขีดนะคะ อันนี้คือ foreign key foreign key คือคีย์นอกนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่าง entity ที่เขาทำการเชื่อมความสัมพันธ์กันอยู่ว่า นักศึกษาเนี่ยมีอาจารย์อะไรเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่นะคะ จากภาพนี้สามารถอธิบายได้ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่ามองแค่นี้ มองได้แค่นี้อธิบายได้ว่านักศึกษามีอาจารย์อะไรเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่นะคะอ่าต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อกลุ่มกันค่ะ แบบกลุ่มต่อกลุ่มหรือ many to many relationship นะคะ many to many relationship เนี่ยเราจะมายกตัวอย่างของ entity นักศึกษา เราก็ยังวนเวียนอยู่กับอาจารย์อยู่กับนักศึกษาเนาะ entity นักศึกษาค่ะ entity นักศึกษากับ entity วิชา รายวิชา เชื่อมกันโดยใช้สัญลักษณ์ relationship อ่ะเชื่อมกันโดยใช้สัญลักษณ์ relationship ตัวนี้นะคะ จะบอกใช้ตัวเชื่อมตรงนี้ว่าลงทะเบียน ลงทะเบียน อธิบายได้ว่านักศึกษาจะทำการลงทะเบียนเรียนได้หลายรายวิชา หลายรายวิชาจึงต้องเป็น M นะคะ และอธิบายกับแต่ละรายวิชาจะมีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนได้หลายคน ฝั่งนี้จึงต้องเป็น N นะคะ คือความสัมพันธ์แบบ many to many อีกรอบ นักศึกษาจะทำการลงทะเบียนเรียนได้หลายรายวิชา และแต่ละรายวิชา นักศึกษาสามารถทำการลงทะเบียนเรียนได้หลายคน ฝั่งนี้จึงต้องเป็นความสัมพันธ์แบบ many to many นะคะ เขียนคำอธิบายข้างใต้ภาพด้วยนะจ๊ะ อ่า attribute ตัวแรกของ entity นักศึกษาก็คือรหัสนักศึกษา รหัสนักศึกษาค่ะ ใส่สัญลักษณ์วงรี รหัสนักศึกษาเป็น primary key ขีดหนึ่งเส้นใต้ นะคะ ขีดลงมา ต้องมีเส้นด้วย นะจ๊ะ มีรหัสนักศึกษาแล้วก็มีชื่อนักศึกษาหรือชื่อนามสกุล ขีดมาลงมานะคะ อ่า ที่ attribute รายวิชาก็มีรหัสรายวิชา เป็น attribute ตัวแรก รหัสรายวิชาใส่สัญลักษณ์วงรี ขีดลงมา รหัสรายวิชาเป็น primary key ขีดหนึ่งเส้นใต้ นะคะ มีรหัสรายวิชาแล้วมีชื่อวิชา มีหน่วยกิต สมมติมีแค่นี้ ค่ะ ทีนี้เราจะเชื่อมความสัมพันธ์ จะใส่สัญลักษณ์ของแต่ละ entity ให้เกิด ความสัมพันธ์ขึ้นมา นักศึกษาสามารถทำการลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชา เราก็นำรหัสรายเอ่ยรหัสนักศึกษาเนี่ย ย้ายมาไว้ที่ฝั่งรหัสรายวิชา ก็คือนำรหัสนักศึกษา มาไว้ที่ฝั่งรหัสรายวิชา เป็น foreign key foreign key ของเราขีดเส้นสองเส้นนะคะ สองเส้นค่ะ อุ้ยไม่ติด ขีดสองเส้น อ่ะ เท่านี้ฝั่งนี้เราก็จะทราบแล้วว่า รายวิชาเนี่ย แต่ละรายวิชานี้มีหน่วยกิตมีอะไรเป็นของตัวมันเอง แล้วนักศึกษาคนไหนลงทะเบียนเรียนบ้าง นะคะ จากฝั่งนี้เราสามารถมองเห็นแล้วว่าใน entity รายวิชา ซึ่งในแฟ้มเนี้ยมันอาจจะมีหลายรายวิชาเลย รหัสรายวิชา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ชื่อวิชาภาษาไทย ศูนย์ ศูนย์ สอง ฐานข้อมูล ศูนย์ ศูนย์ สาม สถิติ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ออกแบบมัลติมีเดีย นะคะ เราสามารถ แจกแจงได้ว่านักศึกษาคนไหนลงเรียนวิชาอะไรบ้าง ก็คือมีรหัสนักศึกษามาเชื่อมความสัมพันธ์กับตัวมันอยู่ นะคะ เป็นตัวบอกว่ารายวิชาแต่ละรายวิชาเนี่ย นักศึกษาคนไหนเป็นคนลงบ้าง ซึ่งนักศึกษามันคือคีย์นอก นักศึกษามันมาจาก entity ของตัวมันเองก็คือตัวนี้ รหัสไอ entity นักศึกษา พอมันมาอยู่ที่ entity อื่น มันเป็นตัวขยายความนั่นเองว่า แต่ละรายวิชามีใครลงเรียนบ้าง นะคะ ทีนี้เรากลับไปที่ entity นี้ค่ะ ที่ entity นักศึกษาก็สามารถนำรหัสรายวิชามาไว้ที่นักศึกษาได้เช่นเดียวกัน เนาะ รหัสนักศึกษา เอ้ย รหัสรายวิชา ใส่สัญลักษณ์วงรีฟืบเละเลย ขีดเส้น ขีดกี่เส้นคะฝั่งนี้ จากเดิมมันมี entity ไอ้ attribute ที่เป็น primary key ของมันเองก็คือ รหัสนักศึกษาหนึ่งเส้น พอมีแขกมา นั่นหมายถึงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมาจาก entity อื่น มีแขกมา จับมันเป็นรองหัวหน้าเลยลูก อ่ารองหัวหน้าหรือว่ามันมาจาก entity อื่นใส่สองเส้นให้เขา เขาคือแขกของเรา นะคะ อ่าสองเส้นมีค่าเป็น เอฟ เค เอฟ เค คือคีย์นอกหรือ foreign key นั่นเองนะคะ จากฝั่งนี้อธิบายได้ว่านักศึกษา ลงทะเบียนเรียนรายวิชาอะไรบ้าง นะคะ อ่า พอจะนึกภาพขึ้นได้ไหมเอ้ยพอจะนึกภาพออกไหมว่านักศึกษาเนี่ย รหัสนี้ ชื่อนี้ลงทะเบียนเรียนรายวิชาอะไรบ้าง อ่า ตัวนี้เขาสามารถขยายความออกไป มาเป็นตัวขยาย มาเป็นตัวบอกว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ยลงทะเบียนเรียนวิชาอะไรบ้าง นะคะ จากนี้เขามีการเชื่อมความสัมพันธ์ของกันและกันนั่นเอง นะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง entity ทั้ง สาม รูปแบบ แบบ one to one อาจารย์ เป็นหัวหน้าบริหารได้แผนกละหนึ่งวิชา และแต่ละแผนกก็จะมีอาจารย์เป็นหัวหน้าได้แค่แผนกละหนึ่งคน นะคะ มี primary key คือรหัสอาจารย์ มี primary key ของแผนกนี้ก็คือรหัสแผนก นะคะ อ่า แบบ one to many one to many จะมี entity อาจารย์กับ entity นักศึกษา โดย primary key ของ entity นี้คือรหัสอาจารย์ และ entity นักศึกษา มีรหัสนักศึกษาเป็น primary key ที่ entity นักศึกษามี foreign key ด้วยค่ะ มี foreign key ก็คือรหัสอาจารย์ เพื่อที่จะเป็นตัวบอกว่า นักศึกษาคนนี้มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือใคร นะคะ เราใช้ตัวเชื่อมว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา เนาะ foreign key เราใช้ สอง เส้นค่ะ สอง เส้นคือ foreign key นะคะ ต่อไปที่ entity แบบ many to many many to many เนี่ย ที่ entity นักศึกษา นักศึกษาเราใช้ตัวเชื่อมว่าลงทะเบียน เหตุการณ์ของ สอง entity นี้คือการลงทะเบียนเรียนนะคะ นักศึกษาลงทะเบียนเรียนกับรายวิชา เรามี entity รายวิชา entity รายวิชามีรหัสรายวิชาเป็น primary key อยู่ เนาะมี primary key เป็นตัวของตัวมันเอง ก็คือรหัสรายวิชา มีชื่อวิชา มีหน่วยกิต และมีแขกค่ะ มีแขกคือรหัสนักศึกษา เพื่อเป็นตัวขยายความ เพื่อเป็นตัวบอกว่า entity รายวิชาเนี้ย นักศึกษาคนไหนลงทะเบียนเรียนรายวิชาอะไรบ้าง เนาะ พอมันมาเป็นแขก เราจับมันมาเป็น foreign key เลยค่ะ นะ foreign key ของเราใช้ สอง เส้นเช่นเดียวกัน เนาะ ที่ entity นักศึกษาเราก็สามารถนำรหัสรายวิชาไปเชื่อมที่ entity นักศึกษาได้ เพื่อที่จะบอกว่านักศึกษาเนี่ยลงเรียนรายวิชาอะไรบ้างนะคะ ที่ entity นักศึกษามี primary key ก็คือรหัสนักศึกษา หนึ่ง เส้นเป็น primary key มีชื่อนามสกุลเป็นคุณสมบัติของ entity นักศึกษา และมีแขกค่ะ มีแขกก็คือรหัสรายวิชามาจาก entity นี้ จับมันเป็น foreign key เลย เนาะอ่ะจาก entity นี้อธิบายได้ว่า นักศึกษาแต่ละคนเนี่ย มีรหัสนักศึกษา มีชื่อนามสกุลนักศึกษาแต่ละคน ลงทะเบียนเรียนรายวิชาอะไรบ้างนะคะอ่าอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง entity ทั้ง สาม ลักษณะนะคะ ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะลูก สวัสดีค่ะ